ศบาลตำบลโพนสานะครับ งานแข่งเรือนะครับ โดยนกพงศกรนะครับ กำลังคำนวณตั้งเวทีนะครับพี่น้อง สถานที่มันแคบนะครับ เทศบาลตำบลโพนสานะครับ งานแข่งเรือนะครับ มื้อแลงจะมีนกพงศกรนะครับ มาลำเรื่องต่อกลอนนะครับ นะครับ สถานที่ก็แคบนะครับพี่น้อง พี่น้องเอามาปูสาดถาไว้แล้วนะครับ เต็มไปเบิดแล้วครับพี่น้อง อันนั้นจะเป็นร้านเบียร์นะครับ มื้อแลงนะครับ พบพ้อกันนะครับ ที่เทศบาลตำบลโพนสานะครับ งานแข่งเรือนะครับ โดยนกพงศกรนะครับ พระเอกหนุ่มผู้รูปหล่อนะครับ ฝากไว้นำแน่นะครับพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะครับ โอ้ นะครับ จอดยาวไปฮอดพุ้น น่าจะจอดอยู่พุ้นนะครับ รถกำนันแพนะครับพี่น้อง มาติดตามชมกันมื้อแลงนะครับ แล้วรถตู้บอสนก บอสนุก็มาเรียบร้อยนะครับ สถานที่มันแคบนะครับ หาหม่องตั้งยากนะครับพี่น้อง เอา โอเคครับ